Back to the beginning.
โอ้
We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer.
กลับมาก่อนหน้านั้นเหรอ เราต้องมองหาคำ ตอบ
Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story.
โดยไม่รู้เรื่องเต็มๆจาก Alan Wake 2กลายเป็นจอห์นเวกแล้ว
In a horror story, there are only victims and monsters.
ในเรื่องสยองขวัญ
And the trick is not to end up as either.
มันปีศาจอ่ะ
But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be.
ไม่ใช่เรื่องที่หวังว่าจะให้เกิดขึ้น
Not the ending I wanted.
มันไม่จบ
This story will eat us alive.
เรื่อง ราวจะกิน
This story is a monster.
คืนกินชีวิต นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับ
And monsters wear many faces.
monster และ monster นั้นสวมใส่หลากหลายหน้าภาคแรกสนุก ภาคนี้ก็ดูจะโหด สูญเสียในความมืด Lost in Dark หมอนี่เป็นใครอ่ะ ฉันต้องการแสดงให้เจ้าเห็น อ้าว ใครวะเนี่ย มีอะไรเลย ต้องขึ้นไปทางเดียว น่าจะยังไม่มีอะไรให้สำรวจ เป็นครั้งแรกที่เกิดมาแล้วเล่นเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย บรรยากาศคือมืดมนเช่นเดิม เฮ้ย ขอร้องละ ได้ยินผมไหม ว้าว เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ มาเอส
Already gone.
เขาจะไปหรือยัง เอาเลยดีก่อน ผมมาแล้ว เสียงกระซิบ เสียงกระซิบพวกนั้นเนี่ย เหมือนเดิมเลย จะมีเสียงไอ้พวกเงาดำๆคอยพูดอยู่ตลอด เป็นระยะระยะ แล้วเราเป็นใครก็ไม่รู้ เฮ้ย กวางกวางโอ้ อุ้ยโอ้โหตกใจ โดดมาไปไม่ได้โอเค บาดเจ็บเลยวิ่งก็ไม่ได้ โฟกัสได้ คุณสามารถสปรินต์ได้โอเค เริ่มวิ่งได้แล้วล่ะ เสียงมันเต็มไปหมดเลย เออ เอ้าแล้วจะรอดได้ไง เกม auto save แล้ว เสียงหมา มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีไม่มี interact เลยนะนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ด้านซ้ายไม่น่าปลอดภัยไปทางขวาดีกว่า โอ้ย มันตามล่าเรา โอ้ยโห นี่เป็นคนของมันหมดเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ยใครวะเอื้อเอื้อ เอื้อ ฤดูล่า อืม พวกมันโหดขึ้น เราเฝ้ามองตอนกลางคืน <coughs> โอ้โหวิชาต้นไม้ โห มันบ้าอะไรวะเนี่ย เอ็ดไปเอามีคนมาเห็นหนีเร็ว โหเหตุการณ์วุ่นวายมาก ตะลุงนี่ก็เลย เรียบร้อยเลยตะลุงเอส รู้แต่ว่าชื่อเอส โห คลิปติดเหลืองมั้ยเนี่ย ลงไม่ได้มั้ยเนี่ย โหดเกิน Alan Wake 2ทะเลสาบเดิมมั้ยเนี่ยตั้งแต่ภาคแรกปะ แต่ภาคแรกเราแบบเราไม่ได้ออกมาจากโลกนั้นนะโลกแห่งความมืด
Hey, kiddo. How are you?
คิดโดเป็นยังไงบ้าง
I'm good, Mom. How are you?
ดีมากเลยครับแม่แม่เป็นไง บ้าง
This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan.
ทริปนี้ จะนานนิดหน่อยนะ อาจจะกลับช้า
Mom, it's not your fault people get murdery.
ไม่เป็นไรครับแม่
What happened?
แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ
Just work stuff.
ก็งานมีปัญหานิดหน่อย
Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good.
รอดูหนัง
No spoilers!
อย่า spoil กันนะ
I'll let you get back to the show.
episode สุดท้าย
You were supposed to wait and watch with me.
รอดูกับแม่เลย
This is what happens when you go on work trips, Mom.
รักทั้งสองคนนะ
Love you too. And say hi to Casey.
ขอ ให้เป็นทริปที่ดีครับแม่
Brooding so much.
รักเหมือนกัน
Logan!
โลแกนเหรอ
I will. Bye, kiddo.
จะลองดูนะ ตัวละครเอกเป็นผู้หญิงตำรวจใช่ไหม
Logan thinks you should try cheering up.
ไปลอง
Snarky kid.
เชียร์ ดู
Wonder where she gets that from.
กินกาแฟทั้งคู่กระโดดพร้อมกันด้วยนะ
It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message.
พูดถึงฆาตกร
I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as
คุณนำเลยนะ เดี๋ยวผมจะ backup ให้
Okay. Any words of advice?
Nothing. Cheer anyone up. Here we are.
ถึงกันแล้ว
Cauldron Lake.
คลาวดอนเลค
Time to get to work.
ทะเลสาบคลาวดอน ถึงเวลาทำงานละ
A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy?
<laughs> Eaten by a bear? I'll check out that map.
Check out map invitation return 1ใช้คำว่า return 1เลย Get the crime scene ก็คือไปเอาแผนที่ ดูก่อน เปิดเกมมาบางทีชอบมีอะไรซ่อนอยู่ ฉันจะต้องไปเอาแผนที่ กดแมป โอ้โห ยังคงเป็นแผนที่ที่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเช่นเคย
I think I hear someone.
ได้ยินเสียงใครบางคนนะ
I can go take a look.
ลองไปดูกัน บอกให้ลงมาข้างล่างนี่ไงเว้ย
Over here.
เฮ้ย ทางนี้ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง
Agent Casey, right? Sheriff Breaker said he'd be coming by and take over the case.
เฮ้ยถูกครึ่งนึง ที่พูดมาน่ะแอนเดอร์สันนะ
Saga Anderson. I'll be
Saga Anderson.
Seems you already know my partner, Alex Casey.
นำคดีนี้อยู่ใช่ไหม
Sorry about that, ma'am.
ขอโทษนะคุณผู้หญิง
Mulligan.
ผมมาริแกน
Figured that, you know, that,
บอกให้ยกมือขึ้น
Federal agent's right here, Thornton. My partner Thornton.
คู่ของผมทอนตัน
Scene.
อยู่ข้างล่างนั้น
Call the sharpest axe in the shed.
ใช่ไหมล่ะ หมายความว่าไงหมายความว่ากับฉันงั้นเหรอ ไม่ได้ยินหรือไงอ้าวอะไรวะ
Were there any witnesses?
Yeah, couple out of towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, by Thornton.
เมืองซ่อมเหรอโรใช่ป่าวะ
Sheriff Breaker took them back to town a while ago.
I want to see the body.
อยากเห็น ศพ
How do we get there?
Oh, sure, that's real simple.
ขอดูได้ไหม
Just through the
เอาแน่นอน
fence, down the hill towards
ก็มุดรูนี้ไปลงไปข้างล่าง
Convenience store.
ที่ทะเลสาบ
Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it.
มาริแกน ฉันบอกให้รออยู่ไง ยอมแล้วเหรอ ไปเอามันมุดออโต้เลย
Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly.
Case board.
The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and mark the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head.
อ้าวมันทำงาน
Facts are on the board.
อันนี้เป็นคล้ายแบบบอร์ดที่เอาไว้ติด
Everything we know about the previous murders.
ทุกอย่าง
Worth taking another look.
กด L2 R2 ซูม ซูมออก ซูมเข้า Message Killer maybe เป็นไปได้ ซีรีส์ฆาตกรรม แถวแถวเมือง Bright Falls เพื่อตามหาฆาตกร Victim report การหายตัวไปตอนปี 2010 Discover Bullet in Grave ถูกฝังในสุสานจนเจอถูกฝังสุสานปี 2012 อ๋อ อันนี้ใครอ่ะ ถูกพบที่ Cauldron Lake ปี 2018 หายตัวไป พบร่างซึ่งไม่แมทช์กับอายุ 8 ขวบ อันนี้พบ 2 อาทิตย์ให้หลัง โอ้หน้าอกเป็นรูเหรอ Some percent track เหมือนจะเป็นเบาะแสอันนี้แค่มีแมปบอดแคสต์แผนที่ ผมมีแผนที่เยอะด้วยนะ
I see you're already hard at work, Anderson.
Close to cracking it?
Close to cracking it?
We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene.
ไป ลงไปที่ crime scene กัน นี่ไง murder site มีทางให้แวะตลอดพวกเขาหายไปไหนกันแล้วเนี่ย พวกมันทั้งหมดเลย
Hey, Casey.
มองอะไร Hey, Casey.
You've been in charge. Why now?
Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that have the rest of us baffled. I don't want to slow you down.
Are you thinking of retiring?
ไม่อยากให้คุณช้า
You know what happens to cops who say this is their last case.
Real funny, Anderson.
อันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องใช้กุญแจใช่ไหมตรงนี้ เฮ้ย มีบอร์ดเคสต้องสลับกันด้วย เข้าไม่ได้ นี่ของชิ้นแรก เบาะแสหรือเปล่า โอ้ อันนี้มันจะบอกว่าเกี่ยวกับ Bright Falls แชมป์ขนมเหรอ เสมือนจริงของ Bright Falls ครอบครัวหนูน้อยเชลลี่ อัฟตัน ต่างส่งเสียงเชียร์กันอย่างกึกก้องว่าเธอชนะการแข่งขันใหญ่ในสุดสัปดาห์ เธอกำลังเล่นฟุตบอลและก็เทนนิส หรือเทนนิสกันแน่นะ ไม่สิ ในโลกยุคที่แสนกล้าหาญเราอาศัยอยู่ในครอบครัวของเธอกำลังเชียร์เธออยู่ขณะที่เธอชนะการแข่งขันเกมที่มีเฉพาะ ทางเท่านั้น เกมดังกล่าวคือ Mega Baking Star ซึ่งผู้แข่งขันจะต้องทำขนมที่อร่อยที่สุดและก็หวานที่สุดให้กับ กรรมการ ทางออนไลน์แบบเสมือนจริงเหรอ Bright Falls Bright Falls แสดงความยินดีกับเชลลี่สำหรับการชนะครั้งยิ่งใหญ่ของเธอ นี่เหรอ โอ้โห ยาวจัด ยาวจัดจัดเลย
Stairs are out. You okay to jump down?
You okay to jump down?
I'm not that old.
โอเคไหมโดดลงไปเนี่ย <laughs> มีเซลแบบ โดดไหวเปล่า อันนี้มันเป็นทะเล ไมเลอร์พีค ภูเขาอันยิ่งใหญ่ ที่อยู่ไกลออกไปคือไมเลอร์พีคอ๋อไอ้ตรงขวาข้างหลังอะเหรอ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับให้เห็นทะเลสาบคอร์ดอนได้ เมื่อมองจากมุมที่เหมาะสมแล้วก็ความสวยงามจะสะท้อนบนผิวน้ำอันแสนสงบในทะเลทรายทะเลสาบโดยสะท้อนให้เห็นความงดงามที่ กลับด้านอย่างงดงาม มองแล้วเหมือนแบบมีมิติอะนะ ด้านซ้ายไปไม่ได้ แป๊บนะด้านขวามีอะไร
I'll be back in a second.
Roger.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับไป เปิดแผนที่ไม่ได้ โอ้มันอ้อมไปข้างหน้านู่นเลยแต่มันจะไปได้หรือเปล่า อ๋อไม่ให้ไปโอเค
I need to head back.
ฉันจะต้องกลับไปก่อน มันยากตรงที่แบบบางทีเอกสารอะไรมันจะอยู่ตามซอกตามหลืบ เป็นมอท่าฟอร์น้ำตกมอท่า นะฮะ การกระทำมันทรงพลังของธรรมชาตินี้จะฟื้นฟูจิตวิญญาณเช่นเดียวกับธรรมชาติรอบๆฟื้นขึ้นมา น้ำที่ปั่นป่วนและบดละเอียดที่ก้นน้ำตกนั้น มีลักษณะคล้ายครกและสากซึ่งค่อนข้างคล้ายกับ ที่แม่มดแห่งทะเลสาบ หม้อต้มเคยใช้เดิน บนท้องฟ้าในยามค่ำคืน ทะเลสาบหม้อต้ม
Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox.
Alex
Casey hates the jokes about coincidentally having the same name as a fake detective.
เป็น fragment
He hates those cheesy crime books.
เขียนอะไรไว้อะ
But he really hates the movies.
เกลียดหนังเหรอเกลียดการดูหนัง พ่อของฉันเคยพูดว่าเมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบากคนที่แข็งแกร่งก็จะก้าวต่อไป ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ยากลำบากอ่ะจะไปถึงจุดไหนแต่บางทีอ่ะคุณอาจจะพบว่ามันสร้างแรงบันดาลใจได้นะ อ้าวเป็นฟอนอัปเกรดเฉย อ้าวไม่อัปเกรดอาวุธเหรอ เฮ้ย อันนี้ต้องการกระสุนเพิ่ม อันนี้ another headshot เกรดนะกิน อันนี้เกี่ยวกับสมรรถนะ โอ้แต่นี่เพิ่ม กระสุนขึ้นบ้าง15ไอ้50%เลยนะ เก็บไว้ก่อนค่ะยังไม่มีจ้ะ กลับไปดูข้อมูลได้ด้วยเหรออยู่ในหัวเสียงในหัวเหรอ ได้เวลากลับไปหาเพื่อนร่วมงาน
Did you get lost, Anderson?
Not a bad place to get murdered.
If getting back to nature is your thing.
มองอะไร
Damn.
บ้า
Should have brought an umbrella.
I like the rain. The only thing around here
เหมือนฝนจะเริ่มตกอ่ะ
You think the local law had the sense to put up a tarp?
If they did, next coffee's on me.
มีสองทางว่ะ ไอ้นั่นไปทาง เพื่อนเราไปทางซ้าย ขวาก็เหมือนจะไปได้แต่ก็น่าจะตัน ไปกับเพื่อนเลย อย่าซนให้มาก General Store เฮ้ย
Deputy Thornton, I take it.
That's me, at your service.
ฉันเอง
Ready to get this case solved. And the body's behind the store. Come on, I'll
อยู่ข้างหลังร้านเนี่ยมาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นี่นะ
So, FBI, huh?
FBI งั้นเหรอ
So cool.
โคตรเจ๋งเลย
Psycho serial killers and shootouts
ซีรีส์ฆาตกรรม
You forgot the UFO cover-ups.
Those real? You guys hiring?
แม่งหยอกกัน
Let's just see this body.
เรื่อง UFO อ๋อ นี่ไง ลุงเอส
This is the scene of the crime. We found him on the table. We didn't touch nothing, you know.
โอ้โหหลายวันแล้วเนี่ย
Stuff.
Thanks, Deputy.
No tarp. You owe me a coffee.
ไม่มีกับดักเลยนะ
Let's start by examining Augusta Monarch. Does this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic.
มีเพิ่มไหม
Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence?
โยงข้อมูล เราเหมือนว่าจะพบร่าง ในป่าใกล้กับบาฟอร์ด จังหวะเหมาะเจาะพอดีเลย ต้องดูว่าเรื่องนี้เชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมที่เราสืบสวนมาอยู่หรือเปล่า ใช่ อ๋อ อันนี้ก็เจอ
Finding a case in the lunchbox out here can't be a coincidence. Another message.
ไม่มีละ